รักพ่อมากกว่าแม่ ที่นี่มีคำตอบหลวงพ่อธัมมชโย คุณครูไม่ใหญ่ รักพ่อมากกว่าแม่ ทำไมลูกถึงรู้สึกรักพ่อและผูกพันกับพ่อมากกว่าแม่ทั้งๆที่ลูกอยู่กับแม่ และพ่อเองก็ไปมีภรรยาใหม่ลูกชอบเอาเรื่องแม่ไปบ่นให้น้าสะใภ้ฟังบ่อยๆ ลูกจะบาปไหมคะที่ไม่รักไม่เคารพแม่เลย คุณครูไม่ใหญ่ เหตุที่ลูกรักพ่อมากกว่าแม่ก็เพราะเหตุปัจจุบันเป็นหลักคือ การที่อยู่ใกล้ชิดกับแม่ทุกวันก็อาจจะมีเรื่องกระทบกระทั่ง กับแม่บ้างก็เลยทำให้รักท่านน้อยกว่าพ่อซึ่งนานๆมาที มาแล้วก็ให้เงินเราบ้างให้ความเอ็นดูเราบ้างลูกลองคิดในมุมกลับกัน ถ้าลูกไปอยู่กับพ่อทุกวันเห็นท่านดื่มเหล้าเจ้าชู้ลูกก็อาจจะไม่รักท่านมาก อย่างนี้ก็ได้ดังนั้นตอนนี้ให้กลับใจเสียใหม่ด้วยการรักท่านทั้งสองให้เท่าเท่ากัน และเลี้ยงดูแม่ให้ดีก็จะเป็นบุญใหญ่ของลูกที่ได้มีโอกาสเลี้ยงดูพระอรหันต์ในบ้าน หากลูกนำเรื่องของแม่ไปหารือกับน้าเพื่อหาทางแก้ไขให้ดีขึ้น ก็ไม่เป็นไรแต่อย่าไปนินทาว่าร้ายแม่ลับหลังเพราะมันจะเป็นวจีกรรมติดตัวเราไป ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ติดตามตอนต่อไป กดถูกใจให้เป็นกำลังใจ แชร์ต่อเป็นธรรมทานได้บุญมหาศาล สาธุได้บุญ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ โรงเรียนเตรียมพุทธศาสตร์ สิริขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุ
世上只有妈妈好。